ครับ
หายหน้าหายตาไปพักหนึ่งค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มพอร์ช ศรัณย์นะคะพอเจอตัวทั้งทีก็เลยต้องถามถึงเรื่องสัญญากับทางต้นสังกัดซะหน่อย ว่าตอนนี้เนี่ยใกล้หมดหรือยังค่ะ
ไม่มีใครทำผิดอะไรแล้วตั้ง
โดยพอร์ชก็บอกนะคะว่าตอนนี้มีละครที่ถ่ายอยู่หนึ่งเรื่องกับทางช่อง
ตั้งแถลงข่าวกันไม่รู้
สัญญาก็ยังเหลืออีกไม่กี่เดือน
พอสโลน ไม่ใช่โพสโลนนะ
ถ้าหากว่าหมดเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจค่ะว่าจะเซ็นต่อหรือเปล่าพร้อมกับอัปเดตว่ากำลังลุยทำธุรกิจ
ครับ ฮะ คือสูตรแม่แต่ว่าไปไปให้เขาทำ
ส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยยังโสดสนิทนะคะปัดเข็ดเรื่องรักแต่ว่าขออยู่คนเดียวพร้อมตั้งฉายาให้ตัวเองด้วยว่าพอร์ชอโลน
น้ำพริก หนังไก่กรอบน้ำพริกแซลมอนน้ำพริก หนังปลาแซลมอนขายได้
ค่ะ
ขายได้ไม่เยอะครับกับเอากำไรไม่เยอะ ช่วงนี้อยากทำธุรกิจด้วยช่วงนี้ฮะสนุกดีสนุกใช่ปกติเราเล่นแต่ละครไงก็ลองอยากมาเป็นนักธุรกิจดูบ้างครับ
เลือกทำจากอะไรอะคะว่า
แต่แต่ละอย่างมันดูโดด
แต่ละอย่างเลือกจากสิ่งที่เราชอบปวดหัวอยู่ช่วงนี้ก็เลยถ่ายละครเรื่องเดียวครับ
เออ
แล้วก็ต้องทำธุรกิจหลายอย่าง
เนี่ยก็จะได้เห็นพอในวงการบันเทิงน้อย
ฮะ
น้อยลงสิ
ลงไหม
ก็ก็ก็มีก็มีแต่คงจะรับทีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างหลายคนก็คิดว่าเราหายไปไหนแล้ว
อ่ะเรายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
สัญญาเรายัง
ไอ้ยังอยู่ยังไม่หมดแต่ยังถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่
เรือเยอะไหมพอสหรือระยะเวลามันเท่าไหร่พอจะระบุได้ไหมครับ
ก็เหลือนิดหน่อยครับ แต่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ผู้ใหญ่เต็ม
ฮะก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีครับ
อัปเดตเรื่องหัวใจบ้างค่ะ
หัวใจหน่อย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ตอนนี้ก็ทำงานเยอะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยคิดเรื่องนี้เท่าไหร่ก็เจอคนเยอะช่วงนี้ชอบไปเที่ยวแบบ local local เดินตลาดอะไรชิลๆมากกว่าเหมือนเมื่อก่อนเราไม่ค่อยได้ทำไง
อย่างรอบนี้จะโสดสักกี่เดือนดี
นั่น
ตั้งยาวสัก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่อยๆค่อยๆอย่าอย่าไปตั้งเป้าหมายมันคือไม่อยากคุยกับใครด้วยช่วงนี้ครับ
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
เข็ดเข็ด ไม่อยากคุยกับใครเท่าไหร่ทำงานเยอะทำงานดีกว่า
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan Page ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ